สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวง ในโลกที่ธาตุดิน น้ำ ลม และก็ไฟนั้นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ เอมเบอร์ สาวธาตุไฟที่กำลังรอวันรับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัว แต่แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างครับที่ทำให้ธุรกิจนั้นเนี่ยจะต้องปิดตัวลง ก่อนที่เอมเบอร์จะได้พบเจอกับเวดหนุ่มธาตุน้ำคนหนึ่งที่หลุดเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอโดยบังเอิญนะครับ ทั้งสองคนจึงร่วมมือกันเพื่อกอบกู้สถานการณ์ทั้งหมด พร้อมทั้งพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยในเวลาเดียวกันครับ เมื่อเราพูดถึงผลงานที่มาจากสตูดิโออย่าง Pixar นั้น ก็แทบจะเป็นการการันตีได้แล้วนะครับว่า ผลงานเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นแอนิเมชันที่น่าสนใจ เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจ มีความคิดสร้างสรรค์ และพร้อมจะทำให้ผู้ชมเนี่ยเสียน้ำตานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามองย้อนกลับไปยังผลงานที่ผ่านมาของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็น Toy Story Inside Out Soul และก็อื่นๆอีกมากมายครับ ในปี 2023 ผลงานของพวกเขาก็ได้คลอดออกสู่สายตาของผู้ชมอีกครั้งนะครับ ซึ่งคราวนี้ Pixar กลับมาพร้อมกับคอนเซปต์อันแสนทะเยอทะยานอีกครั้ง โดยการเล่าเรื่องราวของธาตุชนิดต่างๆ แต่ภายใต้ความสดใหม่นั้นนะครับ Pixar เลือกจะเดินไปในทิศทางใหม่ด้วยการวางตัวเองเป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ในแบบที่พวกเขาเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนครับ ภาพยนตร์พาผู้ชมเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งจินตนาการที่มีชื่อว่า Element City หรือว่ามหานครแห่งธาตุนะครับ ที่ซึ่งดินน้ำลมไฟนั้นมีชีวิต และก็อาศัยอยู่ร่วมกันในเมืองแห่งนี้ แต่ภายใต้ความสวยงามของเมือง Element City เนื้อในของมันเนี่ยกลับสะท้อนถึงปัญหาชนชั้นทางสังคมที่แตกต่างกันนะครับ ชัดเจนนะครับว่าประชากรธาตุน้ำนั้น ถูกปฏิบัติราวกับเป็นชนชั้นสูง และก็เป็นประชากรส่วนมากของสังคมครับ นั่นทำให้ระบบผังเมือง รวมไปถึงสวัสดิการต่างๆ นั้น ถูกผลิตขึ้นมาโดยคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของพวกเขาเป็นหลักครับ ในขณะที่ประชากรธาตุไฟนั้นมีรากฐานมาจากผู้อพยพ ที่เดินทางมาตั้งรกรากในถิ่นฐานที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับนะครับ พวกเขาจึงต้องใช้ชีวิตอยู่ในแถบชานเมืองอย่างแออัด และแทบจะไม่มีส่วนร่วมอะไรกับสวัสดิการของเมืองหลวงเลยครับ เมื่อผู้ชมทำความรู้จักกับเมือง Element City แล้วนะครับ ภาพยนตร์จึงเพ่งโฟกัสลงไปที่รายละเอียดของตัวละครหลักอย่างเอมเบอร์และก็เวดผ่านพล็อตเรื่องสุดคลาสสิกนะครับ ซึ่งว่าด้วยความรักบนความแตกต่าง เอมเบอร์นั้นเป็นสาวธาตุไฟครับ ส่วนเวดนั้นเป็นชายหนุ่มธาตุน้ำ แม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมในเมือง Element City ด้วยการทำลายกำแพงแห่งความขัดแย้งและอคติลงได้อย่างหมดจดนะครับ แต่อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นครับว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้และมันก็ไม่ได้พยายามจะเป็นอะไรที่มันใหญ่โตไปมากกว่านั้นครับ กล่าวคือ ตัวหนังไม่ได้เล่าเรื่องในสเกลใหญ่อย่างการเชื่อมทุกเผ่าพันธุ์ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวนะครับหรือการสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อสังคมในวงกว้างแต่อย่างใดแต่ตัวหนังเลือกจะโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นของทั้งสองตัวละครเป็นหลักครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆครับเพราะว่าทันทีที่ผู้ชมนั้นผ่านช่วงเวลาที่ต้องจูนตัวเองเข้ากับวัฒนธรรมรวมไปถึงลักษณะนิสัยของแต่ละตัวละครแล้วเนี่ยการเติบโตทางความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ดูมีเสน่ห์และก็ชวนฝันมากๆนะครับจนทำให้ผู้ชมนั้นตกหลุมรักและก็ร่วมเอาใจช่วยพวกเขาให้หาทางออกที่ดีที่สุดให้กับเรื่องราวได้ครับ ไม่เพียงเท่านั้น Elemental ยังมาพร้อมกับประเด็นที่แข็งแรงมากๆนะครับโดยเฉพาะกับการสำรวจความแตกต่างอย่างเข้าใจไม่ใช่เพียงแค่การชี้นิ้วบอกความหลากหลายจากชาติกำเนิดของธาตุแต่ละชนิดเท่านั้นนะครับหากแต่ตัวหนังเนี่ยหยั่งลึกลงไปถึงความแตกต่างในเชิงของวัฒนธรรมความเชื่อโครงสร้างทางสังคมถิ่นกำเนิดครอบครัวรวมไปถึงความแตกต่างทางช่วงวัยอีกด้วยครับมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าความแตกต่างหลากหลายนั้นมันไม่สามารถนิยามได้จากสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่มนุษย์ทุกคนนั้นล้วนมีความหลากหลายและก็เป็นปัจเจกทั้งสิ้นครับแม้ว่าจะมีเงื่อนไขด้านชาติพันธุ์ร่วมกันก็ตามนอกจากนี้ตัวหนังเนี่ยยังชวนให้ผู้ชมตระหนักถึงความต้องการในชีวิตที่มันซุกซ่อนอยู่ในเบื้องลึกที่สุดของหัวใจของเราอีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่ว่า Elemental จะไม่มีข้อเสียเลยนะครับเพราะว่าการที่ตัวหนังเลือกจะโฟกัสอยู่แค่ตัวละครหลักอย่างเอมเบอร์และก็เวดนั้นทำให้ภาพยนตร์นั้นสำรวจเรื่องราวในประเด็นอื่นได้เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นครับเช่นการที่เขื่อนกั้นน้ำของเมืองนั้นมีรอยรั่วจนทำให้มวลน้ำมหาศาลเนี่ยไหลเข้าสู่เมืองของประชากรธาตุไฟนะครับมันก็ไม่ได้รับการบอกเล่าครับว่ามันเกิดมาจากสาเหตุใดกันแน่หรือการที่ภาพยนตร์นั้นมีการพูดถึงปัญหาวัยเด็กของเวดแต่ก็กลับไม่ได้รับการสานต่อครับ นอกจากนี้ด้วยความเป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้แล้วเนี่ยทำให้โดยภาพรวมแล้ว Elemental ก็ยังนับเป็นผลงานที่เข้าขั้นสู่สำเร็จไปสักหน่อยนะครับบางฉากของภาพยนตร์นั้นถูกบอกเล่าอย่างรวบรัดในขณะที่บางเหตุการณ์เนี่ยก็ดูจะขาดที่มาที่ไปอยู่เหมือนกันครับและท่าไม้ตายของแอนิเมชันอย่างการสร้างตัวละครสมทบจอมขโมยซีนของเรื่อง Elemental นั้นยังไม่สามารถสร้างความน่าจดจำให้กับจุดนี้ได้ครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมก็ยังยกให้ภาพยนตร์เรื่อง Elemental เป็นผลงานจากสตูดิโออย่าง Pixar ที่น่าประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในแง่ของการออกแบบตัวละครก็สามารถดีไซน์ออกมาได้อย่างเป็นเอกลักษณ์งานด้านภาพของภาพยนตร์ก็สามารถถ่ายทอดดีไซน์เหล่านั้นออกมาได้อย่างสดใสงดงามมากๆครับเมื่อผสมรวมกับดนตรีประกอบที่มันเต็มไปด้วยเครื่องดนตรีหลากหลายชนิดนะครับและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านมันก็ยิ่งส่งเสริมประเด็นที่ตัวหนังเนี่ยต้องการจะบอกเล่าให้แข็งแรงยิ่งขึ้นครับ พร้อมกันนั้นมันยังชวนให้ผู้ชมสำรวจความต้องการของตัวเองจนถึงรากเหง้าให้ความสำคัญกับทุกความฝันและมองความแตกต่างอย่างลึกซึ้งผ่านการเล่าเรื่องที่เพลิดเพลินและก็อบอุ่นจนต้องน้ำตาซึมครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Elemental ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความแตกต่างที่หยั่งรากลึกภายในครอบครัว โดยส่วนตัวแล้วผมคิดนะครับว่าภาพยนตร์มีมุมมองต่อความแตกต่างหลากหลายที่น่าสนใจทีเดียวครับโดยความหลากหลายนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ชาติกำเนิดรูปลักษณ์สีผิวเชื้อชาติหรือว่าเพศเท่านั้นนะครับแต่มันยังลงลึกไปถึงวัฒนธรรมความเชื่อรวมถึงทัศนคติของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกัน ซึ่งตัวหนังเนี่ยเลือกจะบอกเล่าแง่มุมดังกล่าวผ่านตัวละครหลักอย่างเอมเบอร์ครับหญิงสาวธาตุไฟที่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวของผู้อพยพย้ายถิ่นฐานพ่อแม่ของเธอนั้นเดินทางไกลเพื่อมาตั้งรกรากอยู่ในเมือง Element City และก็หาเลี้ยงชีพด้วยการเปิดร้านขายของครับ นับตั้งแต่เด็กจนโตนะครับแอมเบอร์เนี่ยถูกพ่อของเธอบอกมาตลอดครับว่าเมื่อวันหนึ่งที่เธอพร้อมเขาก็จะส่งมอบกิจการของครอบครัวให้เธอดูแลต่อไปครับแต่เอมเบอร์นั้นก็มักจะมีอาการโกรธจนควบคุมไม่ได้อยู่บ่อยครั้งนะครับความโกรธของเธอทำร้ายผู้คนรอบข้างอยู่เสมอซึ่งเอมเบอร์นั้นไม่เคยเข้าใจเลยนะครับว่าเพราะอะไรเธอถึงเต็มไปด้วยความโกรธขนาดนั้นจนกระทั่งเธอเนี่ยได้พบกับเวดชายหนุ่มธาตุน้ำที่เข้ามาท้าทายความเชื่อของเธอครับไม่เพียงแต่ความเชื่อในเรื่องของความรักบนความแตกต่างเท่านั้นนะครับแต่การที่เอมเบอร์ได้รู้จักกับเวดยังทำให้เธอเนี่ยได้คิดทบทวนถึงความต้องการของตัวเองอย่างถี่ถ้วนครับว่าจริงๆแล้วเธอต้องการจะสานต่อกิจการของครอบครัวหรือมันเป็นเพียงการเดินตามความคาดหวังของครอบครัวกันแน่ครับเพราะว่าตัวเธอเองนั้นก็มีความสามารถพิเศษซึ่งก็เป็นหนึ่งในความฝันของตัวเธอเองด้วยเช่นกันครับ เอมเบอร์นั้นเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเรื่องเล่าของพ่อผู้ซึ่งยอมทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อจะมาสร้างสังคมใหม่ในเมือง Element City เส้นทางของเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประชากรธาตุไฟนั้นเป็นชนกลุ่มน้อยที่ไร้ซึ่งสวัสดิการจากเมืองหลวงเอมเบอร์ต้องใช้ชีวิตบนความกดดันเนื่องจากเธอเนี่ยรู้ดีนะครับว่าครอบครัวของเธอต้องเสียสละมากมายขนาดไหนเพื่อแลกมากับคุณภาพชีวิตที่เธอเนี่ยมีอยู่ในปัจจุบันครับจนมันทำให้เธอต้องยอมหันหลังให้กับความฝันของตัวเองแล้วก็ยอมก้มหน้าทำตามเส้นทางที่ครอบครัวเนี่ยขีดเขียนเอาไว้ให้ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยก็น่าจะเคยประสบปัญหาแบบเดียวกับเอมเบอร์ครับกับการถูกตัดสินอนาคตจากแรงกดดันภายในครอบครัวหรือการถูกวางเส้นทางชีวิตอันสวยงามเอาไว้ให้โดยที่ไม่เคยเอ่ยปากถามเลยครับว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ สิ่งสำคัญที่ตัวหนังบอกกับเราอย่างชัดเจนก็คือแม้ว่าเราจะเกิดมาจากเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันแต่มนุษย์ทุกคนนั้นล้วนมีความเป็นปัจเจกเอกเทศดังนั้นทุกเป้าหมายปลายทางเดียวกันจึงไม่สามารถใช้ได้กับคนทุกคนนะครับในขณะเดียวกันการเคารพในความแตกต่างหลากหลายนั้นจึงไม่ใช่เพียงแค่การเปิดกว้างต่อกันในเชิงกายภาพเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับหากแต่มันยังรวมถึงการเคารพในสิทธิที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยพึงมี รับฟังความคิดเห็น และน้อมรับมันอย่างบริสุทธิ์ใจด้วยเช่นกันครับ แน่นอนนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมและสังคมนั้น ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงข้ามคืนนะครับ ดังนั้นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคงหนีไม่พ้น การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่รากฐานสำคัญ นั่นก็คือการเคารพความแตกต่างหลากหลายในสถาบันครอบครัวนั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นพิกซ่าแล้วนะครับ จึงไม่แปลกที่เนื้อหาของภาพยนตร์นั้น จะสอดไส้ความเป็นผู้ใหญ่เข้าไปด้วยครับ ในขณะเดียวกัน การที่ภาพยนตร์เลือกจะบอกเล่าเรื่องราวออกมาในโทนของความเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ก็นับเป็นแนวทางที่น่าสนใจและก็แปลกใหม่สำหรับพิกซ่าเช่นกันนะครับ โดยภาพรวมแล้วแม้จะยังมีช่องโหว่อยู่บ้าง แต่บทภาพยนตร์ก็นับเป็นไอเดียที่แปลกใหม่ และทำหน้าที่ในการสร้างความบันเทิงได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ งานด้านภาพของภาพยนตร์นั้นสวยงามตามมาตรฐานของดิสนีย์และก็พิกซ่านะครับ โดยเฉพาะกับการออกแบบเมือง Element City ที่เป็นที่อยู่อาศัยของประชากรธาตุทั้ง 4 ชนิดครับ และการดีไซน์ตัวละครหลักทั้งคู่ ก็ถูกออกแบบมาได้อย่างน่ารักน่าชัง พร้อมกับสะท้อนตัวตนของทั้งสองตัวละครได้อย่างลงตัวมากๆครับ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าประทับใจมากๆก็คือดนตรีประกอบของภาพยนตร์ครับ ซึ่งเป็นเพลงที่มีเครื่องดนตรีหลากหลายชนิด เพื่อจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของตัวละครหลักนั่นเองครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงหรือว่านักพากย์นะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับลีอาลีวิสสามารถให้เสียงเป็นเอมเบอร์ได้เป็นอย่างดีครับ น้ำเสียงของเธอนั้นสามารถแสดงออกถึงความโกรธและก็อัดอั้น ในสิ่งที่ตัวละครต้องแบกรับได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงช่วงเวลาที่ตัวละครต้องแสดงออกถึงความเปราะบางและก็อ่อนแอ การให้เสียงของเธอเนี่ยก็สามารถโน้มน้าวผู้ชม ให้รู้สึกร่วมไปกับตัวละครของเธอได้เช่นกันครับ ขณะที่มามาดู AT ในบทเวดก็สามารถสร้างความไร้เดียงสาให้กับตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกอิริยาบถทางน้ำเสียงของเขา มันฟังดูเต็มไปด้วยความจริงใจและก็เข้าถึงได้ง่ายครับ ซึ่งมันก็สอดรับกับ character ของตัวละครได้อย่างพอดิบพอดีครับ ส่วนต่อมาก็คือข้อคิดที่ได้นะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะมันมีบางส่วนที่ตรงกับชีวิตส่วนตัวของผมหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกประทับใจกับประเด็นที่หนังต้องการจะนำเสนอมากๆครับ แม้มันจะไม่ได้เป็นประเด็นที่ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ แต่มันกลับเป็นประเด็นที่เรียบง่ายที่ผู้ชมทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงได้ครับ ซึ่งนอกจากประเด็นหลักของเรื่องแล้ว ตัวหนังยังสอดแทรกแง่คิดดีๆเอาไว้มากมาย ผ่านทางบทสนทนาและทัศนคติของตัวละครหลักทุกคนครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ ตัวหนังมีจังหวะการเล่าเรื่องที่ลื่นไหลมากๆ โดยการพาผู้ชมเข้าสู่ดินแดนในจินตนาการที่น่าสนใจนะครับ บวกกับการดีไซน์ตัวละครที่แปลกใหม่และเฉพาะตัว จึงนับเป็นเรื่องง่ายมากๆครับ ในการดึงผู้ชมเนี่ยเข้าสู่เรื่องราวของภาพยนตร์ครับ ขณะที่ part ความโรแมนติกของเรื่องก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ส่วนที่น่าเสียดายไปสักหน่อยก็คือ เมื่อมองจากไอเดียตั้งต้นของเรื่องแล้ว ผมรู้สึกครับว่าภาพยนตร์เรื่อง Elemental มันขาดเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้ผลลัพธ์ของมันเนี่ยสามารถพิเศษได้มากขึ้นกว่านี้ครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวง ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.4 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Elemental นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ